ครับผมโอ๊คเร่ไรเดอร์ครับ วันนี้เราอยู่ที่ The Bank Car Center วันนี้เราจะพามารีวิว Toyota Estima ก่อนที่จะมารีวิว Toyota Estima ตัวนี้นะครับ มาทำความรู้จักกับ Toyota Estima ก่อนนะครับ Toyota Estima เนี่ยนะครับเริ่มจำหน่ายปีตั้งแต่ปี 1990 จนปี 2019 โดย generation แรกของ Toyota Estima นะครับจำหน่ายตั้งแต่ปี 90 นะครับจนถึงปี 99 นะครับแล้ว generation ที่ 2 นะครับก็ปี 2000 ถึง 2005 generation ที่ 3 เนี่ยตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2019 เลยก็โอ้ใช้เวลา 13 ปีนะครับสำหรับ generation ที่ 3 สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว Estima Hybrid ที่พิเศษมาก ๆ เป็นรุ่น Exclusive Royal Lounge ซึ่งมีวางขายอยู่คันเดียวในท้องตลาดนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในรถกันนะครับ ระบบกุญแจเป็นระบบ Push Start นะครับ ก็เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Start ได้เลย นะครับ ทีนี้ผมอยากให้ดู option นะครับ เราก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับ มีม่านให้ด้วยนะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาดูทีละอันเลยนะครับ เนื่องจากคันนี้นะครับเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ก็จะมีปุ่ม Diff Lock นะครับ แล้วก็มีปุ่มแปลงไฟนะครับสำหรับ คนที่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับ100โวลต์นะครับ ก็สามารถแปลงได้เลยกดแปลงได้นะครับ แล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นระบบ AFS ก็คือเลี้ยว ไฟเลี้ยวตามองศานะครับ แล้วก็มีควบคุมกระจก ทีนี้คันนี้ที่พิเศษนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัวเปิดกระจกระหว่างห้องโดยสารกับห้องคนขับ แล้วก็มี Cruise Control ระบบพวงมาลัยเป็นระบบ Multi Function นะครับ ก็มีรับโทรศัพท์ได้นะครับ ก็มีวิวคำว่าวิวเนี่ยก็คือไว้ดูรอบรถนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ นี่ก็เปิดปิดเสียงแล้วก็มีโหมดต่างๆนะครับ โอเค อันนี้คือในพวงมาลัย Multi Function สำหรับแผง control ตรงนี้นะครับ ก็มี Odo Trip นะครับ ก็คือเราสามารถกดได้นะครับ เป็นระยะทางที่วิ่งมาทั้งหมดนะครับ ระยะทาง trip A นะฮะระยะทาง trip B นะครับ และปุ่มถัดมานะครับ ก็เป็นปุ่มความสว่างของหน้าจอนะครับ ก็สามารถปรับความสว่างของหน้าจอได้นะครับ เวลาขับมืดๆ บางทีมันสว่างมากเนี่ย มันก็แสบตานะครับ โอเค แล้วก็มี display นะครับ display ก็ แสดงสถานะของ ระยะทางหรืออะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่า display ส่วนตรงนี้ก็เป็นโซน่ารอบคัน ก็คือมีเซ็นเซอร์รอบคันเวลาเราเข้าใกล้นะครับ จะชนอะไรมันก็จะเตือนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นระบบควบคุมแอร์ทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ก็จะมี กล่องนะครับ เป็นกล่องใส่ของของหน้ารถนะครับ อันนี้เก๊ะ
ห้องเก็บของเปล่า
ช่องเก็บของนะครับ ช่องเก็บของเลยนะครับ ช่องเก็บของ นะครับ ก็มีช่องเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ใส่การ์ด สำหรับปุ่ม control ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับก็มีปุ่มเปิดประตูหลัง นะเปิดประตูหลังเปิดประตูผู้โดยสารฝั่งซ้ายเปิดประตูผู้โดยสารฝั่งขวาแล้วก็เปิดซันรูฟนะครับแต่ตอนนี้ข้างหลังเราไม่มีซันรูฟแล้วแต่จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูซึ่งหรูหราหมาเห่ามากนะครับก็แล้วก็เปิดไฟได้นะครับส่วนตรงนี้เป็น moonroof ก็เปิด ได้นะครับตรงนี้เนาะเป็นเปิดได้นิดนึงนะคอนโซลกลางนะครับก็จะมีที่วางแก้วนะครับมีที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้ก็มี สัญลักษณ์ snow ก็คือเอาไว้ขับขี่บนหิมะ EV ก็คือการใช้กำลังจากแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีที่เก็บของอีกนิดหน่อยสำหรับห้องโดยสารส่วนคนขับนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ที่ไฮไลท์ของเราเนี่ยจะอยู่ ห้องโดยสารของผู้โดยสารนะครับซึ่ง เห็นเขาบอกแต่งมาเนี่ยเกือบ 400,000 นะครับโหแบบมีอะไรบ้างนะอยากรู้แล้วเนาะอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสารเนี่ยนะครับพิเศษขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเปิดดูเลยข้างในเป็น Exclusive Royal Lounge เข้าไปดูเลยครับ ตรงนี้จะเป็น แค่2ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับแต่งพิเศษเป็นเบาะนวดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู option กันเนาะว่าข้างในมีอะไรบ้างห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสารนี่สุดยอดมากๆนะครับเป็น Exclusive Royal Lounge นะครับนั่งได้2ที่นะครับแล้วก็มี option มากมายนะครับสามารถเอนนอนได้เลยนะครับปรับเบาะจากมุมนี้นะครับแผง control นะครับสำหรับ ห้องโดยสารสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับก็จะมี สวิตช์สำหรับ ปิดกระจก มีปุ่มสำหรับดูทีวีด้วยนะครับ นี่เอาไว้ดูการ์ตูนนะครับโอเคนะครับแล้วก็สามารถเสียบปลั๊ก นะครับมีปลั๊กสำหรับ ไฟบ้านด้วยนะครับแล้วก็มี USB ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงนะดูแผงคอนโซลอุณหภูมินะครับสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็ นะครับมีโหมดนะครับมีโหมดนะครับปรับได้จะให้แอร์ออกส่วนไหนนะครับ แล้วก็ กำลังแรงของพัดลมนะครับแล้วก็อุณหภูมิ นะครับที่กด auto ก็ได้กดปิดก็ได้ปิดแล้วก็ร้อนเลยนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดซันรูฟซึ่งตอนนี้ข้างบนไม่มีซันรูฟแล้วนะครับเพราะว่าเขาปิดไปเลยทำให้เราไม่ต้องใช้ซันรูฟเรามาดูแผง control นะครับควบคุมเกี่ยวกับตัวเบาะกัน นะครับก็จะมีนะครับปุ่มนี้นะครับคือ เราสามารถเลื่อนที่วางเท้าออกมาได้ นะครับ ดูนะครับ เราก็วางเท้าได้เลยนะครับนะครับ สบายแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็ปรับที่รองน่อง นะครับเดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว ที่รองน่อง นะครับนะครับส่วนตรงนี้ นะครับ เอียงนอนได้เลยครับ สำหรับผู้บริหารเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับไม่เพียงเท่านั้นเนาะยังมีปุ่มสำหรับ เป็นเบาะนวดด้วยนะครับเป็นเบาะนวดก็มีอยู่3 step นะครับ step full step auto นะครับก็คือเริ่ม อันนี้ก็แบบ basic อันนี้ full เลยนะครับเต็มที่เลยหรือเป็น auto เราก็หลับไปเลยครับก็คนขับก็ขับไปเราก็หลับนอนโหตาผมเคลิ้มแล้วสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะสามารถเปิดได้จากรีโมทแล้วก็ในรถด้วยนะครับก็กดเปิดนะครับ ที่สำคัญเลยครับอยากให้ดูนี้นะครับ มีตู้เย็นให้ด้วยครับ มีตู้เย็นให้ด้วย นะครับมีตู้เย็น ไซส์ไม่ใหญ่นะครับวางแก้วได้วางเบียร์ได้เดี๋ยวผมให้ดูรีโมทก่อนนะครับรีโมทก็จะมีเปิดข้างหลังนะครับกดปลดล็อก กดล็อกนะครับเปิด ประตูผู้โดยสารฝั่งขวาเปิดประตูผู้โดยสารฝั่งซ้าย สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะครับทำงานคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า hybrid นะครับ สำหรับรถยนต์นะครับ Toyota Estima 2.4 Hybrid ปี 2009 คันนี้นะครับตอนที่ป้ายแดงนะครับคันนี้ราคาเนี่ย3ล้านกว่าบาทนะครับคันนี้เอาไปแต่งนะครับ Exclusive Royal Lounge นะครับแล้วก็ช่วงล่างนะครับโช้คนิ่มมากนะครับ อีกกว่า 500,000 บาทนะครับรวมๆกันแล้วก็3ล้าน 3ล้าน6 3ล้าน7นะครับ ตอนนี้นะครับ เราขายเพียงนะครับ 656,000 บาท นะครับ ซึ่งของแต่งก็คุ้มเกินคุ้มแล้วครับนะครับรีบติดต่อมาที่เบอร์ 094 289 1494 ขอบคุณครับ